Newgarage คืออะไร ทำไมเจ้าของสินค้าและตัวแทนจำหน่ายไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณอยากขยายธุรกิจไปอีกขั้น พร้อมทำการตลาดแบบแม่นยำ Newgarage คือแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อธุรกิจยานยนต์โดยเฉพาะ ที่ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซทั่วไป แต่เป็น B2B Ecosystem ที่เชื่อมโยงทั้งเจ้าของสินค้า ตัวแทนจำหน่าย อู่ SME ยานยนต์ คาร์คลับ อินฟลูเอนเซอร์ และผู้ใช้รถในตลาด Aftermarket ผ่านระบบดิจิทัล Newgarage ช่วยให้เจ้าของสินค้าสามารถลดต้นทุนการจัดการในภาพรวม กระจายสินค้าแบบ B2B ไปยังอู่หรือตัวแทนจำหน่ายได้มากขึ้น มีคาร์คลับและอินฟลูเอนเซอร์ช่วยโปรโมทสินค้าให้ถึงกลุ่มผู้ใช้รถโดยตรง มีระบบจัดการสต็อกคำสั่งซื้อ การจัดส่งและชำระเงินออนไลน์ มีระบบ Affiliate และ Multi Sale Page ให้อู่หรือตัวแทนขายได้ง่ายขึ้น นอกจากนั้นเจ้าของสินค้ายังสามารถอบรมตัวแทนหรือช่างติดตั้ง ให้ปฏิบัติงานเป็นมาตรฐานเดียวกัน โดยมีหน่วยงานภาครัฐอย่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้การรับรอง ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้รถ ได้รับสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ มีคุณภาพได้มาตรฐาน และนัดหมายเข้ารับบริการกับอู่ที่เชื่อถือได้ผ่านระบบของ Newgarage ร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับเราเพื่อโอกาสขยายธุรกิจ เพิ่มยอดขายแบบ B2B และขยายฐานลูกค้าผู้ใช้รถในไทยให้แข็งแกร่งกว่าเดิม